พระเยซูถูกตรึงกี่ชั่วโมงจึงสิ้นพระชนม์ ในมาระโก 6 ชั่วโมง แต่พระกิตติคุณเล่มอื่นระบุ 3 ชั่วโมง นี่คือคำอธิบาย ในมาระโกจะระบุเวลาที่พระเยซูถูกตรึงตอน 9 โมงเช้า ตามด้วยมีความมืดเกิดขึ้นในเวลาเที่ยงถึงบ่าย 3 โมง รวมทั้งสิ้นพระเยซูถูกตรึงกางเขน 6 ชั่วโมงจนกระทั่งพระองค์สิ้นพระชนม์ ส่วนพระกิตติคุณเล่มอื่นๆ เช่นมัทธิว และลูกาจะบันทึกเวลาเที่ยงถึงบ่าย 3 ที่มีความมืดเกิดขึ้นเท่านั้น ยกเว้นยอห์นไม่มีการบันทึกในเรื่องนี้ มัทธิว 27 ข้อ 45 บัดนี้ ตั้งแต่เวลาเที่ยงวัน บังเกิดความมืดทั่วทั้งแผ่นดินจนถึงเวลาบ่าย 3 โมง ลูกา 23 ข้อ 44 และเวลานั้นเป็นเวลาประมาณเที่ยง และบังเกิดความมืดทั่วทั้งแผ่นดินจนถึงเวลาบ่าย 3 โมง สรุป มาระโกระบุเวลาเริ่มต้นในการถูกตรึงตอน 9 โมงเช้าส่วนมัทธิว และลูกาไม่ได้ระบุ แต่ทั้งสามเล่มระบุเวลาตรงกันเรื่องความมืดเกิดขึ้นเที่ยงถึงบ่าย 3